เส้นเขาไม่เหมือนปกติครับคุณท็อฟฟี่
รสชาตินี่เป็นความสำคัญ
นี่
ชอบเลยว่าครีมมี่มากรสชาติ
ครับ
อ้าว หมาตายแล้วลูก
มัน เค็มหน่อยๆ
ครับ
อร่อย
นั่นหมายความว่าคุณไมเคิลนี่เขารอบด้านนะ จะเป็นอาหารไทย จะเป็นเบอร์เกอร์ที่โดดเด่นอยู่แล้ว และที่สำคัญอันนี้ก็คือแจ้งเกิดเขาเลย ก็มาอยู่ในร้านนี้ด้วย คุณไม่ควรพลาดจริงๆ เอ เอ็ม ที ฮาลาลนะครับผม ส่วนรสชาติเราสองคนไม่ให้ไม่ได้ครับ ยกให้เป็น
ขอบคุณค่ะแล้ว สวัสดีค่ะ
ร้าน เอ เอ็ม ที ฮาวายตั้งอยู่ที่หมู่บ้านสัมมากร
สวัสดีค่ะ
กรุงเทพ ร้านเปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ สิบโมงถึงห้าทุ่มครึ่งจอดรถได้ที่
สวัสดีค่ะ
ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม หก ครับ ร้านที่อยู่ในโซนนี้เหมือน
อ้าวทับหมาลูก
เป็นอีกหนึ่งร้านที่คุณสามารถอิ่มอร่อยกับอาหารหลากหลายรูปแบบ
ทับหมา อ้าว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 ไม่สงสารเหรอ
ทะเลสาบที่สวยงามพูลวิลล่าครบเครื่องทีเดียวครับ
อ้าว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 
ต่อ
ร้านคุณครับเรายังอยู่ใน
ไม่กลัวแล้วเหรอ
มากรนะครับผมที่นี่
ไม่กลัวแล้วเหรอ
มากมาย
ครับแต่ว่าร้านนี้พี่ท็อฟฟี่เลือกแล้วว่าเฮ้ย
ที่สวย สวยไหม
จริงอร่อยจริงแน่
คือเขาบอกว่าอาหารเขาเนี่ย
เอากินหมา
ไม่ว่าจะเป็น
<laughs> กินซะเลย
แล้วก็ไทยภาคเหนือ
กินซะเลย
อาหารเช้า
กินอะไรเนี่ยสรุป
ไข่กระทะมีหมดเขาเปิดตั้งแต่เจ็ดโมง
ผมไม่เห็นภาพดูดูภาพ
นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ เราอยู่ที่ร้าน